สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch five ครับเวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกันวันนี้ผมก๊อฟทีแมนครับจะมาแนะนำวิธีการใช้งานและฟังก์ชันต่างๆของเจ้าไมค์ตัวนี้ครับ Synco P ทู นะครับตัวนี้ของผมที่เอามาเนี่ยก็คือเป็น พี ทู แอล นะครับใช้กับตัว iPhone นะครับซึ่งบอกเป็นไมค์ไร้สายนะครับที่รองรับกับการใช้งานสมาร์ทโฟนในส่วนของ iPhone นะครับหรือ Android นะครับถ้าเป็น Android จะตรงลงท้ายด้วย พี ทู ที นะครับซึ่งต้องบอกเป็นไมค์ขนาดเล็กนะครับที่ใช้งานได้สะดวกสบายเหมาะมากกับคนที่ใช้งานถ่ายทำผ่านสมาร์ทโฟนนะครับใครที่ทำคลิป Vlog ต่างๆผ่านสมาร์ทโฟนนะครับเจ้านี่เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับซึ่งวันนี้พี่ก๊อฟจะแนะนำวิธีการใช้งานและฟังก์ชันต่างๆว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นแกะกล่องกันเลยนะครับเจ้าไมค์ Synco P ทู นะครับตัวนี้ลงท้ายด้วย L นะครับก็คือใช้งานกับ iPhone นะครับลงท้ายด้วย T จะเป็นการใช้งานผ่านตัว Type C นะครับใช้กับ Android นะครับเน้นเรื่องการใช้งานผ่านสมาร์ทโฟนนะตัวนี้ถ้าเกิดมันมี พี วัน ด้วย พี วัน ก็คือหนึ่งไมค์ พี ทู สองไมค์นะครับเปิดเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็คือตัวข้างในก็จะมีคู่มือนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นเคสมาให้เป็นกล่องมาให้ด้วยนะครับคือตอนนี้เทรนด์ของปีนี้นะครับก็คือไมค์ไร้สายเนี่ยจะมีเป็นกล่องมาให้ด้วยนะครับซึ่งตัววัสดุกล่องก็คือเป็นพลาสติกนะแล้วก็จะมีชื่อนะครับแล้วก็ชื่อรุ่นนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีในเรื่องของตัว ข้อมูลนะครับว่าผ่าน cer อะไรมาบ้างมียางให้ด้วยนะน้ำหนักเบาครับตัวกล่องนะครับนอกจากเป็นตัวกล่องเก็บนะครับไมค์แล้วนะครับตัวนี้ยังเป็นตัวเป็น power bank ในตัวสามารถชาร์จเจ้าตัวไมค์ได้เลยนะครับกับตัวรับสัญญาณได้เลยนะครับข้อดีของตัวนี้นะครับตัวไมค์เนี่ยนะครับเราต้องอธิบายก่อนไมค์ตัวนี้นะครับที่เราหยิบขึ้นมาเนี่ยนะครับไมค์ตัวนี้มีความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับหนึ่งไมค์นะครับกับตัวหนึ่งรับสัญญาณเนี่ยนะครับนะครับก็คือตัวนี้รับสัญญาณเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเป็นหนึ่งไมค์เนี่ยนะครับกล่องตัวเคสที่ใส่เนี่ยมันจะมีแบตเตอรี่อยู่ที่สามร้อยถ้าเป็นหนึ่งไมค์เนี่ยเราสามารถชาร์จได้สองรอบนะครับสองรอบแต่ถ้าเป็นสองไมค์เนี่ยชาร์จได้หนึ่งรอบเพราะว่าสองไมค์เนี่ยก็คือสองร้อยสี่สิบตัวกล่องมีสามร้อยก็แสดงว่าชาร์จได้รอบเดียวนะครับแต่ไมค์เนี่ยสามารถใช้งานได้เลยนะห้าชั่วโมงเลยห้าชั่วโมงนะครับในการชาร์จหนึ่งครั้งกับกล่องเนี่ยนะครับสมมติเราเอามาชาร์จเนี่ยถ้าเกิดแบตจนหมดเลยนะครับก็เหลือไม่มากเนี่ยนะครับที่เขาเคลมไว้ก็คือ หนึ่งจุดห้า ชั่วโมงในการชาร์จเต็มหนึ่งรอบส่วนกล่องเนี่ยถ้าเกิดแบตหมดก็คือชาร์จสองชั่วโมงนะครับ แต่จุดเด่นของไมค์ตัวนี้ก็คือเขาเรียกมีเทคโนโลยี fast charge ด้วยคือเอามาวางในกล่องแล้วสิบนาที พอชาร์จได้สิบนาทีจะใช้ได้ประมาณสี่สิบห้านาทีนะครับเกิดกรณีที่เกิดเรามีการชาร์จเร่งด่วนนะครับอันนี้ก็วางปุ๊บชาร์จปั๊บสิบนาทีเอามาใช้งานได้เลย นี่คือกล่องนะครับ ตัวนี้นะครับวัสดุก็ดูดีนะแล้วมาดูด้านข้างนอกนั้นไม่มีอะไรนะครับมีด้านข้างก็คือมีปุ่มนะครับปุ่มบอกอะไรก็คือกดไปดู status ของแบตเตอรี่ของตัวกล่องนะครับว่า power bank ในแบตเตอรี่คือไฟในนี้มันมีเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ สอง ก็คือตัวปุ่มตัวนี้นะครับสามารถไว้จับคู่ pair สัญญาณได้เกิดไมค์เนี่ยเกิดเอ้ยมันสัญญาณมันหลุดนะให้เรากดตรงนี้นะครับค้างไว้นะครับกดค้างไว้ นะครับ พอเรากดค้างเอาไว้ให้สังเกตไฟนะครับก็จะกระพริบเห็นไหมไฟจะกระพริบไมค์ก็จะกระพริบเห็นไหม ตัวรับสัญญาณก็กระพริบก็คือการจับคู่ใหม่นะครับอันนี้ถ้าเกิดเจอปัญหาใครเอาไปใช้แล้วเฮ้ยไมค์มันสัญญาณมันหลุดนะครับข้อดีของตัวนี้นะครับสัญญาณในการใช้ไมค์นะครับเขาเคลมไว้เลยว่าได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรคือพื้นที่โล่งนะครับถ้าเกิดพื้นที่ที่มีสิ่งกีดขวางในห้าสิบเมตรนะครับแต่ถ้าถามพี่ก๊อฟนะแนะนำส่วนใหญ่อยากแนะนำเอา ยี่สิบสามสิบเนี่ยก็ถือว่าไกลแล้วนะ ไมค์พวกนี้นะต่อมานะครับก็คือมีช่อง ยู เอส บี ชาร์จนะครับเป็น Type C นะครับชาร์จง่ายๆนะครับ นี่คือรูปร่างหน้าตาเบื้องต้นกับกล่องนะนะครับเอาละมาดูที่ไมค์กันบ้าง นะครับไมค์ตัวนี้ตัวรับสัญญาณนะครับพอหยิบออกมาเนี่ยมันจะไม่มีไฟแสดงสถานะเพราะว่าตัวนี้นะครับจะไม่มีไฟนะครับจนกว่าเราจะต่อกับตัวเครื่องในตัวของสมาร์ทโฟนนะครับแต่ถ้าเราหยิบไมค์ขึ้นมา ไมค์ปุ๊บจะ auto เลยนะครับค้นหาสัญญาณได้เลยนะครับพอค้นหาสัญญาณเนี่ยมันก็กระพริบแสดงว่ายังไม่ไม่เชื่อมต่อนะครับเดี๋ยวเราจะมาเชื่อมต่อกับ iPhone ก่อนพี่ก๊อฟเชื่อมต่อกับ iPhone ปุ๊บนะครับเดี๋ยวดูนะ ข้อดีคือพอเราเชื่อมต่อกับ iPhone ปุ๊บนะครับระบบนะครับสัญญาณจะจับคู่ไมค์ได้เลยนะครับแล้วตัว iPhone นะครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟเปิดดูอย่างตัวแอปพลิเคชัน ตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าไมค์ตัวนี้นะครับเป็น ยู เอส บี เลยเห็นไหม แต่ว่าไมค์ตัวนี้นะครับนอกจากการใช้งานที่เชื่อมต่อแบบนี้ง่ายๆนะ อีกจุดเด่นของเขาก็คือมันสามารถ ฟังเสียงมอนิเตอร์ได้ คือตัวนี้เขาแถมตัว ยู เอส บี Type C นะครับที่เป็นแบบแจ็ค สามจุดห้า มาให้ เมื่อเราเชื่อมต่อตัวนี้นะครับอันนี้เป็นไฮไลท์ของตัวนี้เลยนะ เชื่อมต่อไม่ใช่ตัวต้องบอกว่า ยู เอส บี Type C ตัวนี้ไม่ได้เชื่อมต่อแบบมาชาร์จชาร์จไฟนะเอามาเชื่อมต่อปุ๊บเนี่ยนะครับเมื่อเราเชื่อมต่อเข้าไปเนี่ย มันจะต่อเป็นหูฟังนะครับหูฟังก็คือหมายความว่ามอนิเตอร์ได้เกิด เวลาเราถ่ายเนี่ยข้อดีของมันคือเราสามารถดูฟังเสียงคนพิธีกรได้นะครับอันนี้เป็นข้อดีเลยอันนี้เป็นข้อดีอย่างมากๆเลยนะครับเพราะว่าบางครั้งเราไปถ่ายทำแล้วเราไม่ได้ฟังเสียงเราไม่รู้ว่าไมค์จี่ไหมไมค์ไกลไปไหมเสียงเบาหรือเปล่าเนี่ยสามารถฟังมอนิเตอร์ผ่านตรงนี้ได้เป็นข้อดีตรงนี้นะไฮไลท์ตัวนี้ แล้วก็สาย Type C มาเป็นสายชาร์จนะครับปกติอันนี้ไม่มีอะไรนะครับ มาพูดถึงฟังก์ชันกันเลยเลยดีกว่านะครับฟังก์ชันของตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกก็คือต้องบอกว่าฟังก์ชันตรงปุ่มนี้ในไมค์ตัวตัวรับสัญญาณเนี่ยมันจะมีปุ่มตรงนี้ปุ่มตรงนี้ไว้ทำอะไรคือเราสามารถเล่นเอฟเฟกต์ได้ตัวไมค์ตัวนี้เนี่ยไมค์ตัวนี้นะครับตัวรับสัญญาณเนี่ยนะครับสามารถเปลี่ยนเอฟเฟกต์ได้คือไมค์ตัวนี้เวลาเราพูดเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเอฟเฟกต์ได้เก้า เก้าแบบได้เลยกัน นะครับซึ่งเพียงแค่กดหนึ่งครั้งครับ ตัวไฟตัวนี้จะกระพริบหมายความว่าตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นเอฟเฟกต์นะครับเราสามารถฟังตรงนี้ได้ว่าเสียงเป็นเสียงอะไรนะครับมันจะมีเสียงบอกว่าเป็นเอฟเฟกต์อะไรนะครับ กดเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ ในกรณีที่จะเป็น original เหมือนเดิมนะครับก็ต้องไม่ให้ไฟตัวนี้ค้างไว้นี่คือ original ครับถ้าเป็นกระพริบแสดงว่าเปลี่ยนอยู่ในเอฟเฟกต์นะครับสังเกตดูด้วยนะครับหรือนอกนั้นก็ฟังมอนิเตอร์เอาในส่วนของตัวรับสัญญาณมีประมาณนี้นะครับจริงๆต้องบอกว่ามันสามารถเปลี่ยนเป็น mono stereo ได้นะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับตัวการตั้งค่าของเราด้วยนะครับก็คือกดตรงนี้แล้วเปลี่ยนนะครับเรามาดูฝั่งไมค์กันบ้างนะครับไมค์นะครับก็คือจะมีไฟแสดงสถานะนะครับว่ากระพริบการทำงานนะครับตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์นะครับเวลาชาร์จนะครับอย่าลืมนะครับถ้าใครแกะออกมาแล้วเอ้ยไมค์ดูตรงนี้ด้วยบางทีมันมีสติกเกอร์แปะอยู่นะครับซื้อมาครั้งแรกนะครับ อย่างหนึ่งก็คือ ตัวด้านบนนะครับเป็นปุ่มปิดเปิดนะครับ ก็คือกดค้างไว้นะครับ ก็สามารถปิดไมค์ได้เห็นไหมครับปิดไมค์ได้แล้วนะครับ ถ้าเปิดก็คือกดเปิดนะครับ ค้างไว้ก็จะเปิดทำงานทำงาน อีกอันนึงก็คือเราสามารถเช็ค status ตัวแบตเตอรี่ของไมค์ได้ด้วยนะครับ ก็คือแตะหนึ่งครั้ง นะครับ ก็จะมีไฟบอกสถานะว่าไมค์ตัวนี้เหลือกี่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ไฟจะบอกถึงสถานะตัวแบตเตอรี่นะครับ อีกอันนึงก็คือถ้าเราไม่ชอบกระพริบกระพริบแบบนี้เฮ้ยมันมันกวนสายตาเวลาเราถ่ายทำไม่อยากให้มันสะดุดตานะครับ วิธีการก็คือให้กด double click ตัวนี้ double click สองครั้งครับ นะครับ ไฟจะไม่กระพริบแล้วเห็นไหมก็จะเป็นปกติก็คือมีไฟสถานะว่าใช้งานอยู่นะครับเท่านั้นเองนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ ใครจะชอบแบบกระพริบกระพริบดูเท่ๆนะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ แบบนี้หรือต้องการให้เป็นแบบไม่ต้องกระพริบก็ได้นะครับ อันนี้เลือกได้นะครับ และตัวหัวข้างบนก็เป็นไมค์นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือตรงนี้ก็เป็นจับสัมผัสนะครับ มีการเป็นเหมือน Kevlar นะ อันนี้ดูสวยดีแล้วก็หนีบน้ำหนักเบานะครับ มียางรองนะนะครับนี่นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นไมค์สายสมาร์ทโฟนที่ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาตั้งค่าอะไรวุ่นวายนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาจะมาลองฟังเสียงกันนะครับ ว่าเสียงเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูการทดสอบเสียงกันบ้างนะครับ ว่าเอ๊ะรูปแบบการทำงานเรารู้หมดแล้วฟังก์ชันการใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเสียงกันบ้างเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมต่อไมค์ไว้แล้วนะครับ ตัว Synco P2L นะครับ ตอนนี้นะครับต่อกับ iPhone สิบสอง นะครับ เดี๋ยวจะทำทางถ่ายคลิป เดี๋ยวท่านผู้ชมจะดูคลิปต่อไปก็คือเป็นคลิปที่ หนึ่ง ใช้เสียงจากตัวตัวไมค์แบบเสียง original นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเอฟเฟกต์ไปเรื่อยๆนะครับ ลองฟังกันดูว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นไมค์ Synco นะครับ P2L นะครับ คือตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ใช้เสียงเป็น original นะครับ ก็ ตอนนี้ฟังมอนิเตอร์ได้ด้วย อันนี้เป็นข้อดีเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่ามันมีข้อดีก็คือมันสามารถเปลี่ยนเอฟเฟกต์ได้นะครับ แต่การเร่งเสียงเนี่ยมันไม่สามารถเร่งเสียงที่ตรงนี้ได้นะครับ หมายความว่าเวลาเร่งเสียงเนี่ยเราต้องเป็นเสียงปกติก็คือตัวการใช้งานกับตัวสมาร์ทโฟนในการตั้งค่าใหม่เพิ่มเติมนะ เพราะตัวนี้ไม่มีการปรับ volume เสียงนะครับนะครับ แต่ข้อดีก็คือ หนึ่ง ใช้งานง่ายนะครับ ระยะสัญญาณก็คือต้องบอกว่าระยะสัญญาณได้ไกลด้วยนะครับ คราวนี้เรามาลองเปลี่ยนเอฟเฟกต์แรกกันก่อนครับ อันนี้เป็น Studio Effect นะครับ เสียงโอ้โห Echo มากเลยครับนะครับ เป็น Studio Effect นะครับ อ่าลองฟังกันดูนะครับ เค ที วี Effect นะครับ อันนี้เป็นเสียง เค ที วี Effect นะครับ อันที่สองนะครับ ก็โอ้โหกังวานก้องมากนะครับอ่าก็จริงๆต้องบอกเสียงพวกนี้มีประโยชน์ก็คือเอาไว้สมมติว่าคุณจะไลฟ์สดหรืออะไรเงี้ย นะครับ หรือทำคลิปให้มันสนุกสนุกนะครับ ไว้อ่าตัวนี้เป็นเสียง voice นะครับ อันที่สามนะครับ แล้วก็เสียงมันกังวานก้องก้องนะ <laughs> นะครับ Electronic Dance Music นะครับ ก็ เป็นเสียงเอฟเฟกต์ ที่ก้องก้องคล้ายๆกันนะ
อันนี้เสียงเด็ก อันนี้ชอบ อันนี้น่าจะเล่นได้สนุกกว่านะครับ เสียง baby นะครับ
อ่า อันนี้เสียงเป็น ผู้หญิงนะครับ แต่มันก็ไม่ออกผู้หญิงจ๋าๆนะเออนะ ก็ เสียง มันออกก้องๆนิดหน่อยนะ
อ่า เสียง ผู้ชาย เสียงใหญ่มากนะ ตอนนี้ก็เป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับ
Monster โอ้มีเป็นเสียง Monster ด้วยโอ้ นะครับ ก็ เอาเล่นสนุกสนุก
อันนี้ก็กลับมาที่ Original แล้วนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นการทดสอบเสียงนะครับ ก็ต้องบอกว่าจุดเด่นของไมค์ตัวนี้ก็คือที่บอกเลยก็คือมีการฟังมอนิเตอร์ได้ อันนี้ชอบมากๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเชื่อมต่อก็ง่ายนะครับ ที่สำคัญก็มือมีเคสให้ด้วยนะครับ อันนี้ใช้งานต่อเนื่อง สมมติว่าเราออกไปถ่าย vlog ทำร้านถ่ายร้านอาหาร ถ่าย การท่องเที่ยวหรืออะไรเงี้ยนะครับ บางทีเราไปถ่ายวิวถ่ายอะไรเงี้ย แล้วก็ทำคลิปขึ้นมาเนี่ย เราก็มองว่า ห้า ชั่วโมงของไมค์ตัวนี้นะครับ เพียงพอไหม ถ้าสมมุติว่าไม่เพียงพอยังชาร์จได้อีกครั้งหนึ่งก็คือเป็น สิบ ชั่วโมงสำหรับ สอง ไมค์นะ แต่ถ้าสมมุติว่าไมค์เดียวเนี่ยได้ถึง สิบห้า ชั่วโมง อันนี้ยาวๆไปเลยนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์ที่สำคัญก็คือตัวชาร์จตัวเคสเนี่ยนะครับก็ สอง ชั่วโมง ตัวแบตเตอรี่ชั่วโมงครึ่งนะครับ ประมาณชั่วโมง ห้าสิบ ก็ประมาณชั่วโมงครึ่งอยู่ที่จำนวนการใช้งานของเราแหละว่าเราใช้งาน ไมค์เนี่ยหมดเลยหรือเปล่า ถ้าไม่หมดยังเหลือหน่อยก็จะชาร์จได้เร็วหน่อยนะครับ ก็ต้องบอกว่าอันนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับใครที่ ใช้งานอยู่อะไรผมขออนุญาตตัดกลับมาที่กล้องหลักแล้วกันนะครับ และนี่ก็คือวิธีการใช้งานและฟังก์ชันต่างๆของเจ้าไมค์ Synco P ทู ตัวนี้นะครับที่เรียกว่าใครใช้งานสมาร์ทโฟนในการถ่ายทำคลิปนะครับและต้องการไมค์ wireless นะครับเจ้าตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระยะสัญญาณที่ไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับที่สำคัญก็คือมีพี่ก๊อฟชอบเลยคือมีการฟังมอนิเตอร์ได้นะครับอีกอันนึงก็คือลูกเล่นเอฟเฟกต์ก็มีด้วยนะครับสำหรับคนที่ต้องการเอาไปเสริมฟังก์ชันในการถ่ายทำคลิปให้มากขึ้นนะครับแล้วก็การใช้งานแบบต่อเนื่องได้นานด้วยนะครับเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยตัวไมค์อย่างเดียวนะครับก็ ห้า ชั่วโมงแล้วเมื่อบวกกับตัวเคสที่ไปสามารถชาร์จได้หนึ่งรอบสำหรับตัวดูโอนะครับก็คือไมค์สองตัวเนี่ยนะครับก็ได้ถึง สิบ ชั่วโมงแต่ถ้าเป็นไมค์เดี่ยวก็คือไมค์ตัวเดียวอย่าง พี วัน เนี่ยนะครับก็จะได้ สิบห้า ชั่วโมงเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้จริงๆต้องบอกมีสองสีนะครับ มีสีตัวสี grey นะครับ สี grey ก็คือสีเทาๆเนี่ยนะครับ กับอีกอันก็คือสีขาวนะครับ แต่ว่าพี่ก๊อฟมาตัวนี้เป็นสี grey นะครับ สีเทาๆนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ในการแนะนำนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์พี่ก๊อฟด้วยนะครับ และถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถกดไปดูรายละเอียดสั่งซื้อได้ด้านล่างนะครับ ก่อนจะจากกันไปครับ อยากให้กำลังใจเราครับ ช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ